เจ้าตัวนี้ครับอยู่กับผมแล้วก็คือเป็นตัว Mini พี ที แซด Camera นะครับ หลายคนมีปัญหาเรื่องของการติดตั้งกล้องเอ่อติดตั้งกล้องที่เป็น pan tilt zoom เนี่ย พี ที แซด นั้นเนี่ยติดตั้งไปแล้วเนี่ยเราก็ได้ pan สามารถ pan ไปซ้ายไปขวาได้นะครับ แต่เวลาเรา pan ไปเนี่ยมุมที่เป็นมุมกว้างๆมุมที่เราอยากจะดูครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยมันไม่โดน cover ด้วยเป็นที่มาของกล้องตัวนี้ครับก็เป็นตัวกล้องของทาง Hikvision รุ่นที่เป็นเทคโนโลยี TandemVU นะครับเป็น Mini พี ที แซด Camera นะครับความละเอียดอยู่ที่ สี่ ล้านเมกะพิกเซลกล้องที่เป็นตัวมุมบนที่เป็น Overview แบบนี้นะครับก็แล้วก็กล้องที่เป็นกล้อง pan tilt zoom ที่อยู่ข้างล่างนะครับก็ได้ สี่ ล้านเหมือนกัน อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่างบิ๊กติดกล้องนะครับวันนี้เจ้าตัวนี้ครับอยู่กับผมแล้วก็คือเป็นตัว Mini พี ที แซด Camera นะครับหลายคนมีปัญหาเรื่องของการติดตั้งกล้องไว้ที่ จุดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ติดตั้งกล้องที่เป็น pan tilt zoom เนี่ย พี ที แซด นั้นเนี่ยติดตั้งไปแล้วเนี่ยเราก็ได้ pan สามารถ pan ไปซ้ายไปขวาได้นะครับแต่ เวลาเรา pan ไปเนี่ยมุมที่เป็นมุมกว้างๆมุมที่เราอยากจะดูครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยมันไม่โดน cover ด้วยมันไม่ได้ไม่ได้บันทึกเข้าไปด้วยนะครับเป็นที่มาของกล้องตัวนี้ครับก็เป็นตัวกล้องของทาง Hikvision รุ่นที่เป็น TandemVU นะครับเทคโนโลยี TandemVU นะครับเป็น Mini พี ที แซด Camera นะครับตัวรุ่นก็จะเป็นรุ่น ดี เอส สอง เอส อี สาม ซี สี่ ศูนย์ สี่ เอ็ม ดับเบิลยู จี E ทับสิบสี่ นะครับตัวนี้เป็นกล้อง TandemVU ขนาดความละเอียดอยู่ที่ สี่ ล้านเมกะพิกเซลทั้งสองตัวเลยนะครับจากดูจากตัวกล้องเนี่ยก็จะมีกล้องที่เป็นตัวมุมบนที่เป็น Overview แบบนี้นะครับก็แล้วก็กล้องที่เป็นกล้อง Pan Tilt Zoom ที่อยู่ข้างล่างนะครับก็ได้ สี่ ล้านเหมือนกันตัวนี้ ผมดูจากสเปคแล้วเนี่ยความกว้างของเลนส์เขาเนี่ยประมาณเกือบหนึ่งร้อยสิบกว่าองศาเลยนะครับในการรับภาพเนี่ยก็คือได้กว้างมากแล้วเวลาติดตั้งประมาณนี้มุมที่ได้ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยอยู่ประมาณมือผมเนี่ยก็คือเป็นมุมกว้างๆ overview ได้เลยเวลาเราติดไปแล้วเนี่ยสมมติถ้าเป็นที่ลานจอดรถเนี่ยเราสามารถติดตรงกลางได้นะครับส่วนตัวข้างล่างเราก็ใช้เวลาซูมใน detail ในมุมภาพต่างๆได้เหมือนกันนะครับโอเคทีนี้เขาก็มีรุ่นฝาแฝดเขาด้วยแหละก็คือตัวนี้ก็อาจจะเป็น พี โอ อี ทั่วๆไปนะครับแต่ส่วนตัวนี้เนี่ยอาจจะรองรับตัว Wi-Fi ได้หรือจะเป็น สี่จี ได้นะครับเดี๋ยวตอนเดี๋ยวก็ค่อยมาแนะนำในจังหวะถัดไปละกันนะครับสำหรับเจ้านี้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ประมาณนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะทำการแกะกล่อง Unbox มานะครับก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าข้างในนี้จะมีอะไรบ้างติดตามได้เลย ขอแวะมานิดนึงแล้วกันตัวนี้รองรับ พี โอ อี แล้วเนาะแล้วก็รองรับการตรวจจับแยกคนแยกรถได้นะครับมีไมค์มีลำโพงในตัวสามารถทำ two way talk ได้นะครับสามารถโต้ตอบคนที่อยู่พื้นที่ได้ใส่ memory card ได้กันน้ำกันฝนกันฝุ่นนะครับตัวนี้ให้มาฟีเจอร์มาครบเลยถัดมาเดี๋ยวเรามาลอง unbox กันนะครับ แกะมาแล้วชิ้นแรกนะครับเป็นคู่มือนี่นะคู่มือโอเคคู่มือนี่นะฮะถัดมา ก็จะเป็นเจ้าตัวบูทกันน้ำนะครับตัวนี้ให้เป็นบูทสีดำมานะครับน่าจะเข้ากับตัวกล้องได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มีอะไรอีกมี plate เจาะนี่ plate เจาะ แปะไว้เล็งเจาะได้นะครับ มีตัว hook กับตัวสกรูมาให้พร้อมงานติดตั้งเลยนะครับพร้อมสำหรับติดตั้งได้เลย โอเค ถัดมานะครับก็เป็นโฟมครับไม่ใช่อะไรเป็นโฟมก่อนจะเจอตัวกล้องนะครับก็ในตัวกล้องบางท่านอาจจะไม่สะดวกในงานติดตั้งไม่มีสวิตช์ พี โอ อี ตัวเขาก็มีสวิตช์ อะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะครับ switching adapter ให้ด้วยนะครับพร้อมใช้งานได้เลยตัวกล้องออกมา นี่เนาะ นี่โอ้โหตัวใหญ่กว่าที่คิด ก็ body เป็นพลาสติกนะครับ บนล่างนะครับ ฝั่งตัวพอร์ตเสียบสายก็จะมีเรื่องของพอร์ตแลนแล้วก็พอร์ตที่เป็น DC สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ละการติดตั้งนะครับ ก็สังเกตว่าจะมีมุมบนเนี่ยสามารถปรับภาพได้เงยขึ้นเงยลงได้นิดนึงเนาะเงยขึ้นเงยลงได้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ตัวกล้องตัวข้างล่างก็หมุนได้เป็น pan tilt zoom นะครับโอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะเหมือน warm light ด้วยนะครับ ก็ทำให้ภาพที่ได้กลางคืนก็เป็นภาพที่สวยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้าตัวกล้องรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งจริง ๆ แล้วก็ลองดูภาพแล้วลอง test feature ต่างๆ กับเจ้าตัวนี้ดูนะครับ ก็ฝากติดตามชมได้ในคลิปเลยครับ ก่อนที่จะไปติดตั้งกันจริงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเล่าสเปคกันก่อนละกันนะครับ เผื่อจะมีเรื่อง detail ได้พูดกันก่อนนะครับ มาพูดกันอีกทีนะครับ เป็นกล้อง TandemVU พี ที นะครับ รุ่น ดี เอส สอง เอส อี สาม ซี สี่ศูนย์สี่ เอ็ม ดับเบิลยู จี E สิบสี่ นะครับ เป็นเลนส์แบบ สองจุดแปด มิลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกล้องที่เป็นกล้อง พี ที TandemVU เนี่ยในราคาที่จับต้องได้นะครับ เป็น affordable นะครับสำหรับลูกค้าทั่วๆไปที่อยากจะติดกล้องนะครับ แล้วก็อยากได้กล้องที่มันราคาไม่ไม่แรงมากเนี่ยตัวนี้ทำได้นะครับ ตัวนี้อย่างที่เล่าไปแล้วเนาะตัวนี้เขามีขาที่เป็นข้างบนเนี่ยสามารถติดตั้งได้ทั้งเป็นติดผนังแบบนี้เป็นแบบ wall mount ก็ได้ หรือจะไปติดกับแบบ ceiling ก็ได้นะครับ ตัวนี้รองรับได้ทั้ง สอง แบบเลย มีกล้องข้างบนนะครับที่เป็นแบบ static channel นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สี่ ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ความกว้างเลนส์อยู่ที่ สองจุดแปดมิลลิเมตรนะครับ สามารถเงยหน้าก้มเงยปรับมุมได้ขึ้นลงได้ประมาณตั้งแต่ เจ็ด องศาจนถึง สิบเจ็ด องศาเลยนะครับ เป็นแบบ manual ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของภาพกลางคืนนะครับ เป็นภาพแสงส่องแสงสว่างเป็นแบบ Smart Hybrid Light นะครับ มี white light ที่ทำงานได้ถึงระยะ สามสิบ เมตรเลยนะครับ แล้วก็มี ไอ อาร์ Light ได้ด้วยในตัวนะครับ เลือกใช้ได้นะครับ ข้างๆเขาเนี่ยก็จะมี built-in microphone ให้ด้วยนะครับ ถัดมาอีกมุมนึงเนี่ยก็จะมี speaker ให้นะครับ ก็มีตัวลำโพง built-in มาในตัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันอีกทีนึงว่าเสียงจะดังแค่ไหนอะไรยังไง ถัดมาตัวข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวตัวกล้องที่เป็นกล้องที่เป็น พี ที นะครับ ตัวนี้ก็มีความละเอียดที่ สี่ ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็มีขนาดเลนส์ตั้งแต่ สองจุดแปด จนถึง สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ เป็นแบบ varifocal นะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ ข้างล่างก็จะเป็นไฟแบบ ไอ อาร์ นะครับระยะ สี่สิบ เมตรนะครับ pan ได้ตั้งแต่ ศูนย์ องศาจนถึง สามร้อยห้าสิบ องศานะครับ ก็จะ pan ได้ประมาณเกือบรอบตัวเลยครับ จะมีนิดนึงที่จะไปไม่ได้ถึงเรื่องของมอเตอร์อะไรว่านไป ทิวได้ตั้งแต่ลบ ห้า องศาจนถึง เก้าสิบ องศา ก็ทิวได้เกือบเกือบหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็จะมีทำฟีเจอร์เรื่องของ two way Audio ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ Smart Linkage ก็สามารถทำได้ Smart Linkage บางทีคนอาจจะเข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องของอย่างนี้ครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆบางถ้าเราไปติดตั้งจริงๆเนี่ยเราก็จะมีภาพที่เป็นมุม overview ถ้ามีคนเดินตัดไปตัดมาเราก็อยากให้เราอยากจะดูว่าคนคนนั้นเดินไปไหนอะไรยังไงเราก็ใช้กล้องตัวข้างล่างเนี่ย pan ตามเข้าไปได้ ดูดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ก็ระยะประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถทำงานได้ประมาณนั้น ตัวนี้ก็กันน้ำกันฝุ่นได้ด้วยนะครับ เป็นเรื่องปกติ ไอ พี หกสิบหก โอเค อย่างที่เล่าไปแล้วครับ มีมี สองสาม รุ่นย่อยนะครับ เป็นรุ่นที่เป็นรองรับ PoE หรือรุ่นที่เป็นรองรับ สี่จี นะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยตามหน้างานตามความเหมาะสม ก็เล่าคร่าวๆสำหรับเจ้าตัวนี้ประมาณนี้ละกัน ถัดไปเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันจริงๆนะครับ แล้วก็ลองดูว่าภาพที่ได้การใช้งานจะเป็นยังไง ก็ฝากติดตามชมต่อได้ในคลิปเลยครับ อ่ะโอเคครับ จากเล่าสเปคไปเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ทีนี้เราเอากล้องมาเตรียมจะติดตั้งกับหน้าออฟฟิศของเรานะครับ ก็ก็เป็นกล้องที่เป็น TandemVU นะครับ มีเลนส์ที่เป็นมุมกว้าง เลนส์มุมโอเวอร์วิวตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นเลนส์ที่เป็น พี ที ซูมได้หมุนซูมได้รอบตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะติดตั้งแล้ว เดี๋ยวผมไปชาผมไปพาชมการติดตั้งเลยละกันนะครับ โอเค ตามมาเลย โอเคครับ ก็ตัวกล้องตอนนี้น่าจะเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูภาพจริงสดๆของมันอีกทีนึงละกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตามชมครับ โอเคครับก็ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อาจจะได้เห็นภาพกันแล้วนะครับที่เป็นภาพกลางวันกลางคืนแล้วก็รวมถึงทั้งทั้งสองกล้องเลยนะกล้องที่เป็น Overview ดูว่ากว้างแค่ไหนแล้วกล้องที่เป็นเลนส์ซูมเนี่ยสามารถซูมไปมา pan ไปมาซูมดูรายละเอียดได้ประมาณไหนเดี๋ยวก็น่าจะเห็นจากภาพเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็มาสรุปจบกันละกันนะครับสำหรับถ้าท่านใดมองหากล้องที่คุ้มค่านะครับเช่นเรามีพื้นที่กว้างๆนะเป็นพื้นที่นาเป็นที่พื้นที่สวนหรือเป็นลานจอดรถอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราอาจจะไม่ได้มีงบประมาณที่จะซื้อกล้องได้หลายๆตัวนะครับกล้องตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่าเราสามารถติดตั้งตัวเดียวได้ทั้งสองมุมเลยนะครับเป็นมุมที่เป็นมุมวิวกว้างๆแล้วก็มุมที่เป็น pan tilt zoom เราสามารถดูรายละเอียดเข้าไปได้อีกว่าในแต่ละช็อตในแต่ละ moment เนี่ยมันมี detail อะไรยังไงนะครับก็ประมาณนั้นละกันได้ทั้งสองอย่างเลยก็คือว่าคุ้มค่านะครับรวมถึงทั้งตัวกล้องก็รองรับการบันทึกเสียงด้วยแล้วก็มีแบบ two way talks ด้วยนะครับบางทีมันเป็นที่สวนเนี่ยเราไม่มันมันเดินทางไกลเนาะเราหาอินเทอร์เน็ตให้มันไปแล้วเนี่ยแล้วก็เราสามารถดูมันออนไลน์ได้เลยหรือว่าอาจจะเป็นที่ร้านค้าอะไรก็ได้ครับแทนที่เราจะติดตั้งแบบหลายๆตัวใช้ตัวเดียวก่อนก็ก็ใช้งานได้แล้วนะครับตัวนี้ก็รองรับ PoE ด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งแบบ power supply หรือว่าการติดตั้งแบบ PoE ก็สะดวกสบายได้ง่ายเหมือนกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับใครกำลังมองหากล้องตัวนี้ของทาง Hikvision อยู่ก็เป็นรุ่น TandemVU ราคาผมเข้าใจว่าน่าจะไม่แรงมากน่าจะไม่เกินหมื่นนะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้าสนใจทักเข้ามาถามกันก่อนได้นะครับว่าสำหรับเจ้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะไรเป็นยังไงนะฮะก็สำหรับการรับประกันสำหรับเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับก็รับประกันโดย Hikvision เลยสามปีนะครับก็เสียหรือมีอาการเอ๋อนะครับก็สามารถทักเข้ามาถามมาสอบถามได้หรือว่าจะแจ้งเคลมกันก็ได้นะครับถัดมาบริการของเรา BeeNAS นะครับก็มีบริการตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงส่งมอบงานเลยนะครับก็เริ่มตั้งแต่เราสามารถให้คำปรึกษากับลูกค้าได้นะครับไม่ว่าลูกค้าจะมี solution แบบไหนอยากจะได้กล้องประเภทไหนกล้องยังไงเนี่ยก็ทักเข้ามาถามได้ครับแล้วก็เดี๋ยว BeeNAS น่าจะให้คำปรึกษาตรงนั้นก็ออกไป survey นะครับหน้างานก็สามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานกล้องวงจรปิดงาน network งาน Access Control หรือ เอ็น เอ เอส Storage นะครับก็ยินดีจะให้ไป survey หน้างานรวมทั้งรวมถึงการทำแบบติดตั้งไดอะแกรมต่างๆนะครับก็ถัดไปเป็นเรื่องของงานติดตั้งแล้วเราก็มีบริการเหมือนกันนะครับติดตั้งกล้องวงจรปิดพวก Access Control Access Point นะครับต่างๆนะรวมถึงการเดินสายด้วยเราก็มี solution ครบจบในที่เดียวนะครับรวมถึงทั้งการส่งมอบงาน training นะครับรวมถึงไม่ว่าจะเป็นการเดินสายเราก็มีผล test ให้นะครับแล้วก็การส่งมอบงานเราก็มีพวกคู่มือมี มีเอกสารให้พร้อมนะครับสำหรับลูกค้าจะไปดูแลระบบต่อนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับบริการของทาง BeeNAS นะครับจะขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้เลยครับที่ ไลน์ แอดของเราครับ เอส ไอ BeeNAS นะครับรวมถึงเบอร์โทรที่จะขึ้นตรงนี้ด้วยนะฮะถัดไปเป็นเรื่องของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok นะครับฝากติดตามฝาก follow ให้กันด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ในการรีวิวของ Hikvision กล้องประมาณก็ประมาณนี้ละกัน ถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยทิ้งคำถามไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมามาตามตอบคำถามให้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันครับ สวัสดีครับ